เรียบร้อยฟู่ สวัสดีครับนานานักตกปลาครับ วันนี้วันว่างๆมาตกปลา ก็เลยเอาทาทูล่า ตัว 2020 SV THW นะครับสำหรับ นานาหลายช่องหลายคนก็รีวิวไปแล้ว เราก็จะเอามาตีดูนะครับ ตัวนี้เป็น Feeder Frog นะครับ ยาว 6.5 เซนนะครับ หนัก 13 กรัมนะครับ เรามาตีดูว่า มันจะออกไปไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าทาทูล่าตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆทำคลิปตกปลาได้ 3-4 คลิปนะครับ เราปรับไปที่หมายเลข 3 นะครับ ไม่ต้องต่ำกว่านี้ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ มันจะลื่นเกินไปแล้วก็จะฟู่นะครับ โอเคครับ ลองไม้แรกสายอยู่ในม้วนนี้ สายอยู่ใน สปูลนี้ 70 เมตรนะครับ PE 2 นะครับ โอเคครับ ลองไม้แรกนะครับ เรียบร้อยฟู่ ไม้แรกฟู่นะครับ ไม้2ครับ Feeder Frog เนี่ยตีตัวนี้ตีต้านลมได้สบายนะครับ ไม้2ก็น่าจะ50 เมตรได้ครับ 50 เมตร ไม้2 Feeder Frog ตีดีนะครับ ต้านลมตีพุ่งนะครับ เหยื่อตัวนี้มีวางขายที่ประเทศไทยนะครับ ตัวละ 135 บาท ค่าส่ง EMS 50 บาทนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะขึ้น 55 เมตรอยู่ครับ ดูจากสายละ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ 60 ได้ ผมว่า 60 ได้ครับ ตัวนี้ เวลาตีสไตล์ผมตีผมจะตะแคงลอกอย่างนี้นะครับ ผมไม่ถนัดตีอย่างนี้นะครับ ว่าชอบตีอย่างนี้มากกว่านะครับ ดูยิงไม้ครับ ว้าว 60 เมตรได้ครับ รอบนี้รอบ 3 60 เมตรได้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากน้ำไงครับ น้ำมันเข้าเหยื่อ <coughs> ตัวนี้ก็ 13 กรัมนะครับ ฟิโลฟ็อก PE 2 60 เมตรครับ รอกทาทูล่า 2020 เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อกัดดีนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจก็สอบถามได้ครับ ฟิโลฟ็อก ปลากัดดีขายอยู่ในเกาหลีแสนกว่าตัวแล้วครับ ตัวนี้ คนใช้ดีครับ อยู่ที่ไทยก็ขายประมาณ 70-80 ตัวเองครับ เพราะว่าที่ไทยยังไม่ค่อยรู้จักครับ ที่เกาหลีเขาใช้เยอะ เพราะว่าเป็นเหยื่อน้ำหนักดีครับ 13 กรัม action สาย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  ถ้าสนใจก็ สอบถามได้นะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ กบยางฟิโลฟ็อก โอเคครับ เราจะเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อกัดดีนะครับ ตัวนั้น เหยื่อกัดดีตัวนี้ก็อยู่ที่ 13 กรัมเหมือนกันครับ 13 กรัม 6 เซนนะครับ รูปทรง ยังไม่วางขายนะครับ เอามา test เฉยๆนะครับ แต่เราจะตีดูครับว่าวันนี้ มันจะตีออกไกลไหม มันจะได้ประมาณกี่เมตรนะครับ รอกก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องปรับนะครับ หมายเลข 3 เหมือนเดิมครับ ปรับ spool ปรับคอน spool ให้มัน หนืดๆไว้นะครับ เหยื่อตกถึงพื้นก็หยุด ให้เหยื่อตก ถึงพื้นแล้วมันก็หยุดนะครับ แค่นี้นะครับ ว้าว ตีพุ่งดีครับ 50 เมตร กะจากสายตาแล้วครับ ปลากัดด้วยครับ ปลากัดด้วย <laughs> ปลากัดด้วยครับท่านผู้ชม น่าจะแบดนะครับ ดูแล้ว ปลากัดได้ไงครับ ว้าว แบส แบดไหมครับ แบดไหม แบดไหมครับ อู้ไอช่อนครับ ไอช่อน คามูชิครับ คามูชิ ว้าว คามูชิ ถ่ายรูปก่อนครับ นึกว่าแบดครับ กัดไกลๆครับ กัดกบยางกัดดีนะครับ เรา test อยู่ <laughs> ตีไปได้ประมาณ 50 เมตร แต่กัด คามูชินะครับ ถ่ายรูปปล่อยนะครับ ว้าว เหยื่อกัดดี ยัง test ไม่จบเลยครับ กัดซะแล้ว กบยางกัดดี 13 กรัมนะครับ 6 เซน <laughs> ตีไป 50 เมตร ไล่กัด ไล่กัดเลยครับ ถ่ายรูปเสร็จ จะเอาออกยังไงเนี่ย โอ้เหยื่อกัดดีครับปล่อยขึ้นครับปล่อยขึ้น ตัวเล็ก แค่ตัว test นะครับเนี่ย ดูยางครับกัดคือติดเลยนะครับ เรา test เฉยๆนะครับปี 2020 test ไปขายปีหน้านะครับ แต่เราวันนี้เรามาตีทาทูล่าดูนะครับว่ามันตีออกไกลหรือไม่ไกลนะครับ ไม้แรกก็50 เมตร ดันติดป่าด้วยครับ ดูไม้2นะครับ ไม้2ประมาณ50 เมตรเหมือนกันนะครับ50 กว่าเมตรนะครับ เหยื่อตัวนี้ก็ตีตรงตำแหน่งได้ดีนะครับน้ำหนักก็ถือว่า ใช้ได้ครับ แต่ตัวที่มันพุ่งดีที่สุดก็คือฟีโลฟ็อกนะครับ เป็นเหยื่อที่พุ่งดีมากครับ ว้าว ไม้นี้60ไกลที่หมายครับน้ำมันเข้า <laughs> 60 เมตรได้ครับไม้นี้ สรุปแล้ว มี50 60บวกครับ13 กรัมนะครับ50 60บวกได้ครับ โอ้ปลาขึ้นปลามากัดเฉยครับ ถือว่าตีดีครับถ้าเทียบกับ รอกราคา 6-7 พันนะครับ ตีไกลๆเลยครับ60 เมตร เหยื่อกัดดี action โดนใจ โอ้เมื่อกี้นึกว่าปลาแบดครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบรีวิว ตีเหยื่อ test เหยื่อน้ำหนักขนาด13 กรัมนะครับ ก็อยู่ราวๆ 50-60 เมตรบวกนะครับ PE 2นะครับ ใครจะซื้อก็แล้วแต่ พิจารณาแล้วแต่ความชอบของใครของมันนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่อง Three Fishing Thailand นะครับ เหยื่อกัดดีฝากไว้ด้วยนะครับปีหน้าระวังวางจำหน่ายที่ประเทศเกาหลีแน่นอนครับโอเคครับสวัสดีครับ ลงสิเอ้ย กัดใกล้ๆเลยครับเหยื่อกัดดี
이런 날은
เทสเล่นๆนะครับ นึกว่าจะไม่กัดนะครับกัดเฉย
나 한 마리 잡았어.
ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ 7-8 ขีดได้ครับ ไม่ได้วัดปลาช่อนนานลืมนะครับ
아주 그냥 하루 종일 끝내주는데 앉아가지고 내가 저번에 했던 자리 여기 앉아가지고
ว้าว 이거 이름 아저씨 이름
이거 붕어.
붕어.
응.
맛있어?
응. 안 먹어?
<laughs>